เอ้า คุณเอลิงอยู่นี่เอง มีพัสดุมาถึงคุณเอลิงครับ
ค่ะ
ระเบิดเปล่าครับเนี่ยหนักๆเนี่ย
ไม่ใช่หรอกค่ะลุงช่วงเนี้ย ที่ดัดฟันแฟชั่นปลอมๆน่ะกำลังมาค่ะหนูก็กลัวตกเทรนด์นะคะหนูก็เลยสั่งที่ดัดฟันปลอมๆเนี่ย
อืม
มาแล้วหนูก็จะได้ลองดัดดูอะค่ะ
อ๋อ
อือหืออื้อหือนี่เจ๊ก่อนจะดัดฟันเนี่ยพิวว่าดัดนิสัยของเจ๊ก่อนไหมฮะเผื่อได้เป็นคนดีกับเขาบ้างไงครับผม
นี่
อืม
จะจับตบจูบตบจูบ
หยุด
เอ
เลยนะคะ
เอานี่ไป
อ อ่า
เอกสารส่งให้พี่มาด้วย
อ่า
ช้าตลอดเลยเนี่ยงานการไม่รู้จะทำ
มาขึ้นส่งขึ้นเสียง
มาสนใจเลยก็ไม่รู้
เอามาคืน
คุณครูคะ วันนี้คุณสุขใจมาทางงานหรือเปล่าคะ
เอาคุณสุขใจเขาไปดูงานกับเจ๊เป๊ะที่ลาวอ่ะทั้งอาทิตย์เลย ก็คิดลืมไปแล้วเหรอ
จำไม่เคยจะได้เลย
อืม
โอ้ใช่โอ้ยหนูลืมไปเลยอะแล้วทีนี้หนูจะปรึกษาเรื่องประกันสังคมกับใครละเนี่ย
หยุดตรงนั้นเลยมะกริดมะกริดมองข้ามพี่พิวไปได้ยังไงครับ
อืม อืม
นี่รู้ไหมครับพี่พิวเนี่ยเรื่องประกันสังคมนี่พี่พิวพิวยิ่งกว่าชื่อพี่พิวอีกนะครับ
โอ
อืม้
ตาย มีมันสมองขึ้นมาเชียวเอเรียคิดว่าจะแคะแค่ขนมครกอย่างเดียวซะอีก
อืม
เจ๊
อืม
อีเจ๊กำลังว่าผมว่าเป็นคนแคะใช่ไหม
ใช่
แล้วอีเจ๊อยากลองแคะฟันออกจากเหงือกดูไหมฮะ
ตีกันเลยครับตีกันเลยครับ <laughs> ถ้าฟันร่วงหมดปากไม่เป็นไรนะครับประกันสังคมเขาช่วยค่าทำฟันปลอมนะครับชนิดที่ถอดได้ทั้งปากเลยครับถ้าใส่ปากบนหรือปากล่างก็ได้เขาจ่ายให้ สองพันสี่ร้อย บาทไปเลยนะครับเอาตีกันแรงๆเลยครับเน้นที่กรามเลยก็ได้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวค่ะคุณครูฟังหนูก่อนนะคะ คือเมื่อกี้อะค่ะที่คุณครูบอกว่าถ้าฟันเราหักจะต้องใส่ฟันปลอมเนี่ยประกันสังคมเขาจะช่วยเหลือเราใช่ไหมคะ
แน่นอนครับมะขวิด
รู้อีกแล้ว
นอกจากจะอุดขูดผ่าถอนแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดหมอวินิจฉัยว่าต้องใส่ฟันปลอมชิ้นถอดได้เนี่ยเราก็สามารถทำได้เลยนะครับทางประกันสังคมเนี่ยเขายินดีที่จะดูแลนะครับ
อืม อืม
เบิกได้ทั้งฟันบนฟันล่างแล้วก็ทั้งบนล่างเลย
อ๋อ
เออทั้งสองอย่าง
นะครับ
เออแล้วแล้วถ้าฟันมันผุแล้วเหงือกมันอักเสบจะติดเชื้อจนหมอต้องถอนฟันออกไม่เหลือสักซี่เลยล่ะคะแล้วเราต้องใส่ฟันปลอมทับปากเลยเนี่ย แล้วเขายังจะช่วยเราอยู่ไหมอะคะ
ยังดูแลช่วยเหลืออยู่จ้าถ้าเราต้องใส่ฟันปลอมเนี่ยนะ ชนิดที่ถอดได้ทั้งปากบนและปากล่างหมายถึงฟันบนและฟันล่างนะ อันนี้เราจะเบิกได้ สี่พันสี่ร้อย บาท
อืม
เราจะเบิกเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
แต่ต้องภายในหนึ่งปีเท่านั้นนะ
ต้องครับ
ถ้าเกินกำหนดอดเลยนะจ๊ะ
ครับเวลาไปรักษานะครับก็แค่สำรองจ่ายไปก่อนนะฮะแล้วก็นำเอกสารเนี่ยไปเบิกเงินที่ประกันสังคมนะครับทางประกันสังคมเนี่ยเขาจะโอนเงินผ่านเข้าบัญชีให้เรานะครับผม
อืม อืม
อีเจ๊
อืม
อยากถอนฟันบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเลาะฟันให้หมดเหงือกเลยเอาไหม
อืมก็ดีนะคะแต่ว่า เลาะฟันคุณพริ้วก่อนไหมอะคะ
สรุปว่านอกจากอุด ขูดผ่าถอนแล้วเนี่ย เรายังเบิกค่าใส่ฟันปลอมจากประกันสังคมได้ด้วย โอ้ยขอบคุณพวกคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวหนูขอตัวพาพี่เขยไปหาหมอก่อนนะคะ ไปทำฟันปลอมนะคะคุณคุณไปแล้วนะ
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกผิดเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอ้ที่มาขวิดสงสัยเนี่ยพวกเราก็บอกไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วไม่คิดจะบอกเรื่องมาขวิดบ้างเหรอ
ถูกต้องครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม่นแล้วครับ
ที่พี่เขยมาขวิดต้องใส่ฟันปลอมเนี่ยมันเพราะเหตุใดเลย
เหตุใดลือ
อืม
อ๋อ พอดีพี่เขยหนูมันอยากจะอีเทนอยากจะหล่อหน้าเรียวเหมือนดาราเกาหลีนะคะก็เลยไปซื้อเหล็กดัดฟันปลอมมาติดนะคะแต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยมันก็หล่อเฟี้ยวอยู่หรอกนะคะแต่พอติดไปติดมา ปากพาทั้งปากเลยค่ะ หมอก็เลยต้องเลาะฟันมันทิ้งออกทั้งปากแล้วต้องใส่ฟันปลอม แก่แล้วก็ไม่เจียมตัวแบบนี้ละค่ะหนูไปก่อนนะคะ
อันนี้เอาเอาใส่ไหมครับใส่หน่อยครับ
อ๋อไม่อะค่ะ
ไม่ใส่อะ
อย่างนี้สวยแล้วค่ะ
อะไรครับ
อยากลองไหมเหรอเจ๊
ลุงลุงเปิด
โอ้ย
แฟชั่นเลยนะ
เลยค่ะ
โอ้
ลุงแก่แล้วไงคะ
เพราะว่าผมผมกลัวเหมือนกันนะครับไม่ไม่ละครับ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะลุง
เพราะยิ่งว่าอยู่จะโยกครับโอ้
อีเจ๊อย่าลืมเอาเอกสารไปส่งพี่นะด้วยผมไปห้องน้ำก่อนผมปวดขี้
ค่ะ เอาเลยเอาเลยค่ะลุงหนูส่งเอกสารก่อนนะคะ
เออ ไม่ไม่ไม่หรอกครับเอาเลยครับมาไปแล้ว <laughs>
เอาเลยค่ะ